ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐไบเดน โจ ไบเดนได้เลือกนายพลผิวสีเข้ามาคุมเก้าอี้กระทรวงกลาโหมนายโจ ไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้เสนอชื่อพลเอก Lloyd Austin ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยหากได้รับความเห็นชอบก็จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมคนแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐซึ่งเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมโดยได้อ้างจากรายงานของ Politico ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวการเมืองของสหรัฐและก็เป็นสื่อแห่งแรกที่ได้รายงานว่านายโจ ไบเดนว่าที่ประธานาธิบดีมีแผนเสนอชื่อพลเอก Lloyd Austin อดีตรองประธานคณะเสนาธิการทหารร่วมและอดีตผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการกลางเซนต์คอมให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ทั้งนี้ถ้าหากได้รับการอนุมัติจากวุฒิสภาไม่เพียงแต่พลเอกออสตินจะได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนที่ 28 ของสหรัฐแล้วแต่ยังจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศซึ่งเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันและยังถือเป็นทหารที่เกษียณอายุราชการคนที่ 3 ซึ่งดำรงตำแหน่งดังกล่าวต่อจากพลเอกจอร์จมาร์แชลและก็พลเอกเจมส์แมททิสในขณะเดียวกันยังถือเป็นการพลิกโผการคาดการณ์ของสื่อหลายแห่งที่ต่างได้ทำนายก่อนหน้านี้ว่าไบเดนจะเสนอชื่อนางมิเชล ฟอรนอยซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมด้านนโยบายในสมัยรัฐบาลของประธานาธิบดีโอบามาให้เข้ารับการพิจารณาคุณสมบัติจากวุฒิสภาในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ในการเป็นผู้หญิงคนแรกซึ่งดำรงตำแหน่งสูงสุดในกระทรวงกลาโหมสหรัฐด้านพลเอกออสตินก็ยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการต่อรายงานที่ออกมาปัจจุบันพลเอกออสตินอายุ 67 ปีสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกเวสต์พอยต์เมื่อปี 2518 แล้วก็เข้ารับราชการในกองทัพสหรัฐเริ่มด้วยชั้นยศร้อยตรีและก็ได้ประจำการในต่างประเทศที่เยอรมันเป็นแห่งแรกอันหนึ่งก็มีการวิเคราะห์เช่นกันว่าการที่โจ ไบเดนได้เลือกเสนอชื่อพลเอกออสตินมันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับความที่เขาได้คุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยพลเอกออสตินได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณะเสนาธิการทหารร่วมและการเป็นผู้บัญชาการกองกำลังผสมในอิรักและก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับโจ ไบเดนซึ่งได้มาเยือนกรุงแบกแดดในสมัยที่เขาได้ดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดีเมื่อปี 2554